ม.6 เตรียมตัวสอบต้องจบภายใน 7 เดือน ถ้าไม่เตรียมตัวดีๆ รับรองว่าพังแน่ๆค่ะ สำหรับน้องๆม.6 นะคะ ตอนนี้เราเหลือเวลาเตรียมตัวอีกแค่ 7 เดือนเท่านั้นที่จะต้องเตรียมพร้อมมากกว่า 7 วิชานะคะ ที่เรียนมาเต็มๆถึง 3 ปีนะคะ แต่ต้องเตรียมจบใน 7 เดือนนี้นะคะ ยังไม่รวมถึงการที่เราจะต้องเตรียมตัวสอบสำหรับ GAT PAT O-NET กสพท วิชาเฉพาะ แล้วไหนจะยังมี TGAT ที่เป็นข้อสอบใหม่มาอีก ทั้งหมดนี้นะคะ ต้องจบภายใน 7 เดือน ถ้าไม่เตรียมตัวดีๆ รับรองว่าพังแน่ๆค่ะ ฉะนั้นพี่จะมาเตือน 5 เรื่องนะคะ ที่เราจะต้องทำก่อนเปิดเทอมนี้นะคะ เพื่อเตรียมตัวสอบให้ทันค่ะ 1 ค่ะ รีบหาตัวเองให้เจอนะคะ ต้องรู้แล้วค่ะว่าตัวเองอยากเข้าคณะอะไรมหาลัยอะไร เพราะว่าคณะกับมหาลัยที่อยากเข้าเป็นตัวกำหนดทิศทางที่เหลือของเราทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านวิชาอะไร ต้องเตรียมอะไรบ้าง แล้วก็คะแนนสูงแค่ไหนนะคะ อย่างเช่น ถ้าเราอยากสอบแพทย์เราก็ต้องรู้แล้วว่าเราต้องสอบทั้งหมด 7 วิชาบวกด้วยวิชาเฉพาะ วิธีการเตรียมตัวอ่านก็จะเฉพาะของแพทย์นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าตอนนี้น้องๆยังไม่รู้เลยว่าตัวเองจะสอบอะไรจะเข้าคณะอะไร แล้วเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับทุกคณะไว้ก่อนมันจะเหนื่อยมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยนะ ก่อนเปิดเทอมนี้นะ หาให้เจอว่าตัวเองอยากเข้าคณะอะไร และอยากเข้ามหาวิทยาลัยไหนนะคะ 2 ค่ะ รีบวางแผนติวได้แล้วนะคะ เพราะว่าปีนี้ค่ะเราเลื่อนเปิดเทอมไป 2 เดือน แต่ตารางสอบเรายังไม่ได้เลื่อนนะคะ หมายความว่าไงคะ หมายความว่าที่ทุกปีทุกปีเนี่ยอยากไปเตรียมตัวสอบตอนปิดเทอมเนี่ยทำได้ไหมทำไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าระยะปิดเทอมมันสั้นลงทำให้ตอนที่เราจะไปรอเรียนให้จบก่อนแล้วค่อยไปเตรียมตัวสอบทำไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นรีบวางแผนเสียว่าตัวเองจะติวอะไรตอนไหนแล้วก็อ่านตั้งแต่ตอนนี้ค่ะ 3 ค่ะ เริ่มติวได้แล้วนะคะพอวางแผนแล้วเราก็ควรจะเริ่มติวเลยตั้งแต่ตอนนี้ค่ะ เพราะว่าถ้าเรารอเปิดเทอมนะคะ เปิดเทอมไปเจออะไรคะ การบ้านเก็บคะแนนงานเดี่ยวงานกลุ่มกิจกรรมเข้าค่ายไหนจะเพื่อนชวนเล่นชวนเที่ยวนู่นนี่นั่น จะถาโถมทับถมเราเข้ามาเยอะมากๆเลย แล้วทำให้เวลาในการเตรียมตัวสอบของเราหายไปนะคะ แต่ตอนนี้เรายังมีเวลาอยู่รีบติวเสียตั้งแต่ตอนนี้ก่อนที่จะเปิดเทอมนะคะ ตอนนี้เวลาเป็นของเรา 100% อย่าเสียมันไปง่ายๆนะคะ 4 ค่ะ อย่าลืมตั้งเป้าหมายให้ตัวเองนะคะ การตั้งเป้าหมายให้ตัวเองสำคัญมากๆเลย เราจะต้องเลือกให้ได้ว่าเราจะเดินตามความฝันของเรา หรือว่าเราจะเดินตามตลาดแรงงานนะคะ เพราะฉะนั้นจบไปจะเป็นอะไร จบไปอยากทำอะไร มันจะเป็นตัวที่บอกเราว่าเฮ้ยสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ทั้งหมดเนี่ย เรากำลังเดินตามเป้าหมายของเรา แล้วเราเดินถึงไหนแล้วนะคะ เพื่อให้เราไม่ละทิ้งสิ่งที่กำลังเตรียมตัวอยู่ตอนนี้ไประหว่างทางนะคะ เพราะฉะนั้นการตั้งเป้าหมายใช้เวลาค่ะ แต่ว่ามันคือหัวใจสำคัญเลยค่ะ ที่จะทำให้เราเตรียมตัวได้ในสิ่งที่เราอยากเป็นและเดินตามทางนั้นให้ไปถึงเป้าหมายที่อยากได้ค่ะ 5 ค่ะ หาแผนสำรองเผื่อกันไว้ด้วยนะคะว่าถ้าเป้าหมายของเราที่เราตั้งไว้จนปลายทางเนี่ยมันไม่เป็นไปตามนั้น เราจะมีแผนสำรองอะไร A B C D หรือว่าคณะสำรองที่เราอยากได้นะคะ ในตัวแผนสำรองเนี่ยเราสามารถปรึกษาผู้ปกครองหรือครูแนะแนวก็ได้นะคะว่าถ้าเกิดว่าตามฝันหนูมันเป็นไปไม่ได้แผนสำรองของหนูควรเป็นอะไรดีอะหรือว่าหนูอยากทำอะไรเป็นลำดับที่ 2 3 4 หนูก็วางแผนสำรองอันนี้เผื่อไว้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำนะคะสำหรับการเตรียมตัวในตอนช่วงปิดเทอมนี้นะคะ ถ้าใครยังไม่เริ่มเริ่มได้แล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ทันเอาเนาะ จุฬาธรรมศาสตร์เกษตรหรือมอดัง ๆ ทั้งหลายอะค่ะ ที่นั่งน้อยมากนะคะ บางครั้งสมัครไปหมื่นรับแค่ 100 นะคะ เพราะฉะนั้นที่นั่งเหล่านี้จะเป็นของเราได้ถ้าเราขยันฝึกฝนนะคะ เริ่มตอนนี้ยังไม่สายค่ะ ยังเร่งเครื่องทันนะคะ ถ้าเราขยันแล้วก็ฝึกฝนแล้วพุ่งเป้าไปนะคะ ยังไงก็ทำได้เนาะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
อยากติดมหาลัยในฝัน ต้องติว OpenDurian TCAS บุฟเฟ่เนื้อหาเข้มข้นจัดเต็มมากกว่า 250 ชั่วโมง สมัครเลยที่ OpenDurian TCAS บุฟเฟ่